พร้อมเบิร์นแล้วนะคะ
เดลิเวอรี่วันนี้จากร้านบุญปากนะฮะ
ฮะ
โอ้โห นี่คืออะไรนะคุณวดีตำทะเลเผ็ดตายใช่ไหมฮะอันนี้
โอ้ว่าตำทะเลรวมเผ็ดตาย
อ่าโอเคมา โอ้โหลุยครับ
ไหนลองสิคะจะตายไหมคะ
อือหือ
แต่คุณจะตายตอนที่ขโมยที่คาดผมดิฉันมาใช้เนี่ยแหละค่ะ
ปูม้าสดมากเลยอ่ะ สดสุดๆเนื้อเต็มปากอร่อยมากอือหือ หวานหนักมากเลยคุณวดีโอ้โห
หวานเหรอเขาบอกว่าเผ็ดตายนี่จะมาหวาน
เนื้อปูม้ามันหวานไง และนี่นะฮะหมึกสายหมึกสาย หมึกสายพริกเยอะๆแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวนะคะ หมึกหรือพริกเยอะกว่ากันคะคุณจะกินหมดนี่เหรอคะ
สบายมากครับมาฮะผมพร้อมแล้วครับลุยครับ
เผ็ดแทนน่ะพูดจริง เผ็ดไหม
อร่อยมาก อร่อยมาก ดู
นั่นพริกติดหน้าคุณเหรอคะอ๋อไม่ใช่สิวค่ะ ขออภัยในความสิวของป้าด้วยนะคะ
อร่อยมากเฮ้ย
ส่วนอันนี้
รสจัดมากเนี่ย
ตำมะม่วงปูม้าอันนี้รสจัดอันนี้ยังไม่ใช่เผ็ดตายอันนี้รสจัด แค่รสจัดเฉยๆว่าดีก็ไม่น่ารอดแล้วนะคะ
จริงๆก็ไม่ต่างนะก็เผ็ดเผ็ดไปหมดเลย แต่ว่าใส่มะม่วงมันมีความเปรี้ยวมันมากขึ้น ลุยฮะ
โอ้โหเสื้อเหลืองกางเกงชมพู่ ได้แหละ
เฮ้ย อร่อยมาก
อันนี้ปากเลอะจริงอันนี้ไม่มุกละ เก็บก่อนนะคะอีกข้างด้วยค่ะไม่ค่ะมันยังอยู่ค่ะ
อร่อยมากๆเลยอ่ะ
อร่อยมากๆคือของมันสดด้วยแหละ
ใช่ร้านนี้เขาเน้นความสดสุดจริงครับการันตีคุณแดนเจ้าของร้านมีฝีมือมาก
เนาะ เอาเนื้อปูเอาจับปูมาให้ดูหน่อยค่ะ
นี่ฮะ
นี่ เนื้อใสๆนะจ๊ะไอ้ที่เห็นเป็นสีแดงนี่คือพริกมันเข้าไปนะจ๊ะกับน้ำปลาร้า
ใส่เป็นวุ้นๆเลยนะฮะอีกทีมาลุยครับ
อ้าวก็เลยกินเลยเหรอแค่ฉันแค่จะให้ดูเฉยๆ บ้าบอ
คือมันสดอ่ะกัดแล้วมันหลุดมาเลยอ่ะ ดีมากๆดีจริง
นี่โอป้าเหมือนใส่ต้มหูไหมคะเพราะมีขาหมีมาห้อยอยู่ที่หู
ขาหมีขาหมี
และอันนี้โอ้โหอันนี้คือทีเด็ดของร้านเขาเลยนะคะ
หล่าพุงปลาช่อนนะครับมันเป็นเหมือน
พุงแบบเป็นไข่ด้วยอ่ะไหนเธอตักชิ้นขึ้นมานี่คือพุงและไข่
นี่ฮะ ถูกต้องมาเป็นยวงแบบนี้เลยนะฮะ
ไม่ได้หาง่ายนะจ๊ะไม่ได้หากินง่ายๆบอกเลยกินกับขนมจีน
ถูกต้องครับ ใช่ฮะ ราดแบบนี้นะฮะ โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เขาใส่ผักอะไรด้วยอ่ะหน้าตาแปลกๆ
ใส่หลายอย่างเลยผักชีลาวด้วยไงเพื่อความหอม นี่ตะไคร้ก็มี
อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะคะว่ามัน
ใช่ฮะ
กลิ่นแบบ
มา ปลาช่อนนะฮะเวลากินนะครับ
แค่กลิ่นก็รู้ว่าเผ็ดแล้ว
เวลากินนะฮะต้องเหนียวไข่แบบนี้ฮะซัดไข่ไปเลยมา
ทำไมคะเวลากินทำไมคะ เหนียวไข่อะไรคะ
เหนียวไข่มาลุยครับ
โอ้ยสับ
ดีมากเลยอ่ะ
มันไข่แบบเต็ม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 เลยเนาะ
ดูดิ
โหนี่ก็มีเนื้อมาด้วยเพราะเป็นส่วนพุงเนาะ
เนื้อ ขาว ใช่เนื้อมันจะมันๆกว่าโหแล้วของสดอ่ะไม่มีกลิ่นเลยอร่อยมากลุยครับ
ตอนนี้มีแต่กลิ่นหอมนะคะ บอกเลย
โอ้โห
และนี่นอกจากพุงปลาช่อนแบบนี้นะคะแบบหล่าใช่ไหม
ใช่ฮะเดี๋ยวขอนี้ขนมจีนคำก่อนครับมา
เอายังไงคะเอากินก่อน
ลุยครับ เหมือนน้ำยาป่า แบบนั้นเลยอร่อยมาก
คือเผ็ดหรือไม่เผ็ดก่อน
ดี มันเป็นเวลคนธรรมดาคงเผ็ดมากเพราะว่าทางร้านทำมาให้อบแบบรู้เลยว่าเรากินสไตล์ไหนไง
แต่จริงๆร้านนี้คือสั่งระดับความเผ็ดได้นะ
ลุยฮะ
เนาะใช่ไหมเผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไรว่าไปได้นะคะ นี่อันนี้เป็น นึ่งพุงไข่ บ้าบอเขาหาของเก่งเนาะ
เก่งมาก
กินกับนี่ค่ะ
นี่อันนี้ครับ
แจ่วนะจ๊ะ
แจ่วนะฮะ เวลากินใช่ไหมฮะนี่แจ่วตำนั้นคือแจ่วตำ
เป็นไงแจ่วตำ
นี่ เขาตำไงตำแบบหยาบๆไงมันจะเข้มข้นมาก
เอาคุณใจเย็นๆค่ะ
มาฮะไข่เป็นยวงเลยมา ลุยครับ โอ้โห
โอ้โห โอ้โหกัดช้อนแรงมากค่ะ
แจ่วดีมากเลยอ่ะ
แต่แจ่วดูน่ากิน
แจ่วนัวมาก
อวบเหรอ
เหมือนบวบเหมือนบวบคิดว่าบวบนะมาฮะลุยครับ
ก็ได้
เต็ม10นะเมนูพวกนี้ไม่หักสักแต้มเดียวเด็ดจริงๆเนี่ย
อันนี้น้ำพริกกะปิแน่นอน กลิ่นดีมาก
ลูกโดดลืมเลยอ่ะอย่างนี้นะฮะ
ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย ไม่แต่อันนี้เราสั่งได้เนาะ
วางแบบนี้เลย สั่งได้
เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสั่งได้นะคะ
ใช่ฮะนี่ก็เขาทำให้อบเขารู้ว่าเรากินแบบนี้ไงมา
ใช่แล้ว
ปากเบิร์นแล้วฮะลุยครับ
ต้องเบิร์นละค่ะทั้งเผ็ดตายทั้งรสจัด
อร่อยมากเลยอ่ะ
ลูกโดดไปอีก
โอ้
อู้เลยเหรอคะ
ดีครับเลย
หน่อไม้ใหญ่มาก
น่าอร่อยนะนุ่มมากด้วย
หน่อไม้นุ่มๆคือดี
นี่เลย
นี่ไส้กรอกอีสาน
อร่อยอีสานนะฮะ
ชิมซิว่าเปรี้ยวไหม วันนี้ชอบกินเปรี้ยวๆแต่บางคนไม่ชอบกินเปรี้ยวเนาะแต่เราชอบกินเปรี้ยว
คนต้องกินแบบนัวๆลุยครับ
ชอบกินเปรี้ยวๆเปรี้ยวไหม
มันนิดนึงได้อร่อย
บางคนเขาจะกินแบบอย่างนี้แหละแบบ ไม่เปรี้ยวมาก
ต้องตามด้วยลูกโดด
โบ๊ะ โอ้โห
อันนี้ฮะ
กินพริกเล่นคืออะไรแล้วคุณจะโยกไปโยกมาทำไมคะเนี่ย
หนึ่งอย่างที่เด็ดมากนี่
แกงหน่อไม้สดเห็ดโคนลูกโดด ไหนลูกโดด
ใช่ นี่ลูกโดดนี่ไง้
โอ ยแค่ทำให้เรานี่เขาใช้พริกไปครึ่งร้านแล้วนะคะ
นี่ฮะเห็ดโคนลูกโดดนะครับมาฮะ ลุยครับ อร่อยมากเลยมันนัวมากนัวน้ำใบน้ำใบยะนาง
ใบย่านางก่อนที่วดีคบกับโอปป้านะคะไม่รู้จักน้ำใบย่านาง
ใช่
และกินไม่เป็นแล้วรู้สึกว่าแบบคืออะไรน้ำดำๆคืออะไร
เหมือนน้ำบูดูพอเป็นแฟนกันเท่านั้นแหละ
แต่ตอนนี้คือ
รักมาก
ชอบมากมันนัว
ตบท้ายด้วยนี่ครับนี่
ยำแหนมคลุก
ยำหนำคลุกชอบมาก
แหนมหนังหรือเปล่าเนี้ย
ยำหนำยำหนำ
แหนมหนัง
โหย หนังอยู่ที่แหนมนะฮะมาครับลุยครับ
ได้เหรอ
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะตามด้วยพริกแห้งนะครับเม็ดหนึ่งลุยครับ
โอ๊ย จ้ะแล้วแต่
ฟินมาก
ในคลิปนี้นะคะวดีขออภัยพริกที่ติดหน้าโอป้าตลอดเวลาด้วยนะคะอีกพักจะหายนะคะคลินิกปิดเอาซิว
สิว
โอเคค่ะ
โอเคครับบุญปากนะครับสุดยอดการันตีเต็ม10ไม่หักครับโคตรเฉียบครับ งานสุดยอด